ครั้งนั้นเมื่อเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งห่มแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังนิเวศของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดแล้วบริเวณบ้านของท่านเศรษฐีมีเสียงอึกกระทึกคึกโครมดังไปหมด ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามท่านเศรษฐีว่าเหตุใดนิเวศของท่านถึงมีเสียงอึกกระทึกคึกโครมเหมือนชาวประมงแย่งปลากันขนาดนี้ ท่านเศรษฐีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางสุชาดาคนนี้ข้าพระองค์นำมาจากตระกูลอันมั่งคั่งมาเป็นสะใภ้ในเรือนนางไม่เชื่อถือแม่ผัวพ่อผัวและสามีแม้แต่พระผู้มีพระภาคนางก็ไม่สักการะเคารพนับถือบูชา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกนางสุชาดาให้เข้าไปเฝ้า และตรัสถามนางสุชาดาว่าสุชาดาภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้เจ็ดจำพวกเป็นไฉน ภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาตหนึ่งเสมอด้วยโจรหนึ่งเสมอด้วยนายหนึ่งเสมอด้วยแม่หนึ่งเสมอด้วยพี่สาวน้องสาวหนึ่งเสมอด้วยเพื่อนหนึ่ง เสมอด้วยทาสีหนึ่ง สุชาดาภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้เธอเป็นจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนี้ นางสุชาดาก็ทรงขอให้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมในข้อนี้แก่นางให้นางได้ฟังโดยละเอียด สุชาดาถ้าอย่างนั้นเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ภริยาผู้มีจิตประทุษร้ายไม่อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลยินดีในชายอื่นดูหมิ่นสามีเป็นผู้อันเขาซื้อมาด้วยทรัพย์พยายามจะฆ่าผัวภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าวัฏกาภริยาภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาต สามีของหญิงประกอบด้วยศิลปกรรมพาณิชยกรรมและกสิกรรมได้ทรัพย์ใดมาภริยาปรารถนาจะยักยอกทรัพย์นั้นแม้มีอยู่เพียงน้อยนิดภริยาของบุรุษนั้นเห็นปานนี้เรียกว่าโจรภริยาภริยาเสมอด้วยโจร ภริยาที่ไม่สนใจการงานเกียจคร้านกินมากปากร้ายปากกล้าร้ายกาจกล่าวคำหยาบคมขีผัวผู้ขยันขันแข็งภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าอายาภริยาหรือภริยาเสมอด้วยนาย ภริยาใดอนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อ ตามรักษาสามีเหมือนมารดารักษาบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่ามาตาภริยา หรือภริยาเสมอด้วยมารดาภริยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน เป็นคนละอายบาป เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าภัคคินีภริยา ภริยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาว ภริยาใดในโลกนี้ เห็นสามีแล้วชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีศีลมีวัตร ปฏิบัติสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า สักขีภริยา ภริยาเสมอด้วยเพื่อน ภริยาใดสามีเฆี่ยนตีขู่ตะคอกก็ไม่โกรธ ไม่คิดพิโรธโกรธตอบสามี อดทนได้ เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าทาสีภริยา ภริยาเสมอด้วยทาสี ภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาตหนึ่ง เสมอด้วยโจรหนึ่ง เสมอด้วยนายหนึ่ง ภรรยาทั้งสามจำพวกนั้น ล้วนแต่เป็นคนทุศีล หยาบช้า ไม่เอื้อเฟื้อ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก ส่วนภรรยาที่เสมอด้วยแม่หนึ่ง เสมอด้วยพี่สาวน้องสาวหนึ่ง เสมอด้วยเพื่อนหนึ่ง และเสมอด้วยทาสีหนึ่ง ภรรยาทั้งสี่จำพวกนั้น เพราะตั้งอยู่ในศีล ถนอมรักไว้ยั่งยืน เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามนางสุชาดาว่า สุชาดา ภรรยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้ เธอเป็นภรรยาจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระผู้มีพระภาค โปรดจงจำหม่อมฉันว่า เป็นภรรยาของสามีผู้เสมอด้วยทาสี